โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาในช่อง NTPbon อีกเช่นเคยเนาะและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมจูจุสึไคเซ็นนะครับ Phantom Parade นั่นเอง อ่ะก็หายหน้าหายตากันไปนานนะครับสำหรับเกมจูจุสึไคเซ็น Phantom Parade นะครับหลังจากที่ ในตัวส่วนของซีรีส์กาชาของเราใช่ไหมทุกคนจบไปในตัวส่วนของตู้โกโจซาโตรุนะครับที่เป็นท่าสีเขียวนะครับที่ น่าจะเพิ่งออกไปเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีตู้ใหม่มาแทนนะครับนั่นก็คือตู้อย่าง นานามิเคนโตะนั่นเองครับซึ่งเป็นท่าสีแดงบอกได้คำเดียวว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็น meta อีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยห้ามพลาดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะต้องชั่งใจหน่อยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าตู้หน้าเนี่ยก็จะเป็นในตัวส่วนของ โชโซใช่ไหมครับที่เป็นสายสีเขียวที่น่าจะแรงที่สุดในเกมเข้ามาต่อเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะต้องตัดสินใจกันดีๆหน่อยแล้วกันนะครับในการเปิดกาชาช่วงนี้เนาะ แน่นอนครับสำหรับช่องเราเนี่ยเปิดทุกตู้ครับ <laughs> ไม่มีการดองอะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้เนาะก็คือแบบมีเพชรเท่าไหร่นะครับก็เปิดหมดเลย ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ผมก็มีเพชรอยู่แค่ประมาณ 12,000 เนาะรวมตัวด้วยแล้วกันก็ จะเปิดได้ทั้งหมด4 loop นะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างน้อยนะแต่ก็ฟาร์มได้แค่นี้นะครับสำหรับสายฟรีอย่างเรานะ อ่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มเปิดกาชาตามล่าหาตัวละครอย่างนานามิเคนโตะกันเลยดีกว่านะ คือช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะหายไปจากเกมจูจุสึไคเซ็นไปค่อนข้างนานนะ <laughs> เพราะว่างอนเกมนะครับเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ออกเนาะตู้อย่าง โชโกะชุดนักเรียนนะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปลงให้เพื่อนๆดูเลยเนาะสำหรับเกมนี้ โอเคขอเริ่มที่ ตู้ธรรมดาก่อนแล้วกันตัวฟรีที่จากการฟาร์มนะครับขอกดเล่นๆไปก่อน โอเค เปล่าครับต้องการยื้อวิดีโอนะตาม step คอนแบบว่าคอนเซปต์ของวิดีโอเรานะครับก็คือ ยื้อให้วิดีโอนานขึ้นนะ <laughs> โอเคไปไม่น่ามีแล้วครับ skip เลยเนาะ มาเริ่มกันที่ตู้จริงกันดีกว่านะครับสำหรับตู้นี้ก็ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ15 day เนาะ ก็patch global เนี่ยเริ่มขยายระยะเวลาของตู้เนี่ยนานขึ้นแล้วเนาะปกติเนี่ย1-2 สัปดาห์เนี่ยก็น่าจะออกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มขยับมาแบบเป็นเดือนกว่าก็มีเนาะครึ่งเดือนก็ค่อยออกอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีนะ ถือว่าเป็นการเว้นระยะห่างนะครับจากตัวของ JP มากขึ้นนะ โอเคมาเริ่มสุ่มกาชากันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอเช็คแต้มก่อนว่าผมได้แลกของ โชโกะไว้หรือเปล่าโอเคผมแลกไว้อยู่เนาะมีอยู่แค่20เอง มาครับไปตัวฟรี ถ้าตัวฟรีออกเลยนี่จะดีใจมากเลยนะปิดคลิปแบบ ภายใน3 นาที <laughs> นั่นไง เพิ่งพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ มาดูกันว่าเราจะปิดคลิปเร็วเลยหรือเปล่า <laughs> ตัวละครที่ออกมาจะเป็นตัวอะไรนะครับ โอ้ เรื่องคำพูดมันไม่คุ้นเลย ตอนแรกผมก็แบบว่าขอเป็นนานามิหน่อยได้ไหม โอเค ก็ไม่น่าใช่นะครับ ไป โอเค ได้เป็นโมริโกโจเนาะ ถ้าเป็นสมัย patch แรกๆก็น่าจะดีใจนะครับ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว โอเค เป็น SSR หลุด rate นะครับ โอเค มา เกือบได้ลุ้นนะครับ เมื่อกี้ตั๋วเนาะ ไปกันต่อครับ เข้าเนื้อนะทุกคน เพชรจริงครับ ไป หมัดโล่งๆเลยครับ โอเค เป็น memory นะครับ อ้าว memory 2ใบเลย ขออนุญาต skip แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็น memory ใหม่เนาะที่ผมยังไม่เคยได้นะ ใช่ของหน้าตู้ไหม ผมลืมเช็ค อ๋อ ของหน้าตู้เป็นอีกอันหนึ่งเนาะ โอเคครับ เราเหลืออีกแค่2ทีนะทุกคนสำหรับ การสุ่มกาชาของเกมนี้เนาะ คือฟาร์มเพชรค่อนข้างลำบากนะครับ ก็ขออภัยด้วย ไปครับ โอเคมาเป็น Black Flash นะครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวละครหรือ memory นะ ยังไง โอเค memory 2ใบอีกตามเคยนะครับ <laughs> อ่ะ skip เลย อ่ะ เป็น memory หน้าตู้นะครับ โอเค มาติสุดท้ายแล้ว มาเร็วเคมเร็วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็ถ้าไม่ได้เนี่ยผมก็คงเก็บรอโจโซแล้วแหละทุกคน คงไม่ได้มาเปิดหานานามิต่อแล้วนะครับ มาติดสุดท้ายนะครับ ขอปิดคลิปวิดีโอสวยๆหน่อยได้ไหมตัวละครอย่างนานามิ มา จิ้มจิ้มไปก่อนครับ ใช้สูตรเนาะ ไม่รู้สูตรนี้จะได้ผลหรือเปล่า ไปครับ โอ้โห รอบนี้จอภาพเป็นสีดำนะ แล้วก็หมัดเปล่าๆเลยครับ โอ้โห แอนิเมชันง่อยมากนะทุกคน เหมือนจะแห้วหรือเปล่าอย่างนี้ เป็น memory อีกแล้วนะครับ คือ memory นี่เด้งดีมากเลยนะทุกคน <laughs> memory 2ใบ โอเค แล้วก็ออกเป็น memory หน้าตู้นะครับ ก็อ่ะ skip เลยแล้วกัน โอเค memory ลุงออกรัวๆนะครับ แต่ตัวละครนี้ไม่ออกเลย อ่ะสำหรับการสุ่มกาชาของตู้นานามิเคนโตะเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือมาเปิดกาชาเกลือๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คงไม่เปิดต่อแล้วแหละผมอ่ะก็คงเก็บรอตัวละครอย่างโจโซแล้วกันนะ ไปเอา damage แรงๆเลยดีกว่า สายสีแดงเราคงต้องพักไว้ก่อนแล้วกันช่วงนี้ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับ หรือชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้กับผมด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย